โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่ที่ 92 หมู่ที่ 2 ตำบลบึง อำเภอขวาวสินนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน ด้วยครูมืออาชีพ มีการบริหารจัดการโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปี 2570 เอกลักษณ์ ร่มรื่น ปลอดภัย ใส่ใจผู้เรียน อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย ช่วยอาสา อักษรย่อของโรงเรียน บนส บใบไม้หมายถึงบ้าน คือจุดกำเนิดครอบครัวที่อบอุ่น นอหนูหมายถึงนักเรียน คือเยาวชนที่พัฒนาความรู้ความสามารถ สอเสือหมายถึงสังคม คือชุมชนท้องถิ่นชาติแผ่นดินและสิ่งแวดล้อม สีประจำโรงเรียน สีขาวและสีแดง สีขาวคือความสะอาดบริสุทธิ์ ความดีที่ประเสริฐสุด สีแดงคือความฉลาด กล้าหาญ เข้มแข็ง มีวินัย ความเจริญรุ่งเรือง และความรัก คติธรรม ปัญญาโลกัสมิ ปัญชโชโต ปรัชญา ปัญญาคือแสงสว่างในโลก คำขวัญ วินัยเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชน ฝึกฝนใฝ่เรียน ตราประจำโรงเรียนประกอบด้วย รูปดอกบัวลอยอยู่บนคลื่นน้ำ อยู่ภายในวงกลมสีเขียว และแฉกวงกลมสีแดง ภายใต้การบริหารงานของนายปฏิพลจำลอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ โดยปฏิบัติงานตามโครงสร้างการบริหารสถานศึกษา เป็น 4 กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล กลุ่มงานบริหารงบประมาณ กลุ่มงานบริหารทั่วไป และกลุ่มงานบริหารวิชาการ โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ เป็นสถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดเล็ก ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 73 คน โดยมีอัตราเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ 55 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 15 คน เป็นข้าราชการครู 10 คน ครูพนักงานราชการ 2 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน เปิดทำการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการจัดชั้นเรียนเต็มรูป แผนการเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่เปิดทำการสอนกลุ่มวิชาสามัญ 1 กลุ่ม ได้แก่ วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ มีการจัดการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ใน 8 รายวิชาพื้นฐานและรายวิชาเพิ่มเติม โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ มุ่งมั่น ตั้งใจพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนไปสู่เป้าหมายของการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โดยคำนึงถึงชาติ ศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรม กีฬา ความปลอดภัย ความมีโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษา รวมทั้งมีสมรรถนะที่สำคัญ จำเป็นสำหรับโลกยุคใหม่ จากผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ได้ระดับคุณภาพดีมาก โดยดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาตามที่ได้รับข้อเสนอแนะทั้ง 3 มาตรฐาน โดยผลการดำเนินงานโรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ในรอบ 3 ปีที่ผ่านมา ปีการศึกษา 2564 ระดับคุณภาพดีเลิศ ปีการศึกษา 2565 ระดับคุณภาพดีเลิศ ปีการศึกษา 2566 ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงทุกภาคเรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ตามกรอบหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ ผู้บริหารมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ตามวิสัยทัศน์และพันธกิจที่ตั้งไว้ โดยการบริหารจัดการโดยใช้ BNS Model ครูผู้สอนครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกรายวิชา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์ดังนี้ ปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัล1โรงเรียน1นวัตกรรม จากครุสภาระดับภูมิภาค เรื่อง สนุกคิดสร้างสรรค์ ใช้ภาษาสื่อสารเทคโนโลยี จากชุมชนสู่สายตาคนทั้งโลก โดยทฤษฎี BNS Model ปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัล นวัตกรรมและวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับดีมาก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การประกวดภาพยนตร์สั้น หัวข้อ ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด และทักษะชีวิต ระดับสหวิทยาเขต 3 ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดส้มตำลีลา ในงานวันเกษตรและเทคโนโลยีอีสานครั้งที่ 9 ปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลเสมาปปส โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง ได้รับรางวัลนวัตกรรมและวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการบริหารจัดการเพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ถดถอย Learning Loss ระดับดีมาก ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดส้มตำลีลา ในงานวันเกษตรและเทคโนโลยีอีสาน ครั้งที่ 10 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดส้มตำลีลา จากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันส้มตำลีลา ในงานนุ่งผ้าไหม ใส่ประเกือม เรื่อมกันตรึม อำเภอขวาวสินนรินทร์ ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดส้มตำลีลา จากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดส้มตำลีลา ในงานวันเกษตรและเทคโนโลยีอีสานครั้งที่ 11 ได้รับรางวัลนวัตกรรม และวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การบริหารจัดการกระบวนทัศน์ ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับดี ได้รับรางวัลนวัตกรรมและวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การปรับหลักสูตรสถานศึกษา สู่การเชื่อมโยงการจัดการเรียนรู้ในท้องถิ่นให้ทันสมัย ระดับดี ได้รับรางวัลระดับ AA การประเมินคุณภาพและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษา ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบกสเปเชียล ด้านคุณธรรมจริยธรรม ระดับ 3 ดาว จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าร่วมการนำเสนออาหารพื้นบ้านสุรินทร์ สร้างอาชีพ ทำกินได้ ทำขายรวย ในงานมหกรรมวิชาการสพม.สุรินทร์ ได้สนับสนุนและเป็นศูนย์สอบธรรมสนามหลวง ธรรมศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 ขับเคลื่อนการดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนประจำปี 2566 ในระบบ Slane for Child ครบ 100% ปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภท สถานศึกษาขนาดเล็กระดับตรวจราชการ ระดับยอดเยี่ยม ได้รับรางวัลการคัดเลือกการบริหารจัดการขยะมูลฝอยดีเด่น การบริหารจัดการขยะมูลฝอย สุรินทร์รุ่งเรืองเมืองสะอาด ระดับดีมาก ได้รับรางวัลระดับดี ในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษา ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดคลิปวิดีโอ บนแพลตฟอร์ม YouTube ในหัวข้อ ลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์เทิดไท้องค์ราชัน ปีการศึกษา 2564 ครูได้รับรางวัลครูผู้สอนดี Smart Teacher ทั้งสองภาคเรียนจำนวน 4 คน ครูสมฤทัยศรีเครือดำ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง Best Practice การนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหกรรมวิชาการสพม.สุรินทร์ ครูผาแดงผายทอง ได้รับการแต่งตั้งให้มี หรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ตามหลักเกณฑ์ว17 ครูทุกท่านมีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ความรอบรู้ในเนื้อหาวิชา และวิธีการสอน และนำผลการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน ปีการศึกษา 2565 ครูได้รับรางวัลครูผู้สอนดี Smart Teacher ทั้งสองภาคเรียน จำนวน 5 คน ครูอุศนีศรีสม และครูจิตยาดาเหมือนเจริญ ได้รับรางวัลครูดีขวาวศรีนรินทร์เนื่องในงานวันครูอำเภอขวาวศรีนรินทร์ประจำปี 2565 ครูได้รางวัลระดับเหรียญทอง การนำเสนอผลงาน วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในงานมหกรรมวิชาการมัธยมศึกษา สพม.สุรินทร์จำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 38.46% ครูอุศนีศรีสม ได้รับการแต่งตั้งให้มี หรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ตามหลักเกณฑ์ว17 และว9 ครูกฤษดาสาแก้ว ได้รับการแต่งตั้งให้มี หรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ตามหลักเกณฑ์ว9 ครูทุกท่านมีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ความรอบรู้ ในเนื้อหาวิชา และวิธีการสอน และนำผลการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน ปีการศึกษา 2566 ครูได้รับรางวัลการประกวดนวัตกรรมและวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภท ครูผู้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss จำนวน 8 คน ครูได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การนำเสนอผลงานการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในงานมหกรรมวิชาการมัธยมศึกษา สพม.สุรินทร์จำนวน 7 คน ครูวาสนาทองนำ ครูรัตนาเหมาะชาติ และครูกฤษดาสาแก้ว ได้รับรางวัลครูดีขวาวศรีนรินทร์เนื่องในงานวันครูอำเภอขวาวศรีนรินทร์ประจำปี 2566 ครูเกษราพรแรงรอบ ได้รับการแต่งตั้งให้มี หรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ตามหลักเกณฑ์ว9 ครูจิตยาดาหมื่นเจริญ ได้รับการแต่งตั้งให้มี หรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ตามหลักเกณฑ์ว9 ครูได้รับรางวัล ครูผู้สอนดี Smart Teacher ทั้งสองภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ 100%ครูทุกท่านมีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ความรอบรู้ในเนื้อหาวิชา และวิธีการสอน และนำผลการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน ปีการศึกษา 2567 ภาคเรียนที่ 1 ครูได้รับรางวัลครูผู้สอนดี Smart Teacher จำนวน 13 คน ครูผาแดงผายทอง ครูเกษราพรแรงรอบ ครูจิตยาดาเหมือนเจริญ ได้รับรางวัลครูดีขวาวศรีนรินทร์เนื่องในงานวันครูอำเภอขวาวศรีนรินทร์ประจำปี 2567 ครูพาฝันสารชาติ ได้รับการแต่งตั้งให้มี หรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ตามหลักเกณฑ์ว9 ครูทุกท่านดำเนินการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ความรอบรู้ในเนื้อหาวิชา และวิธีการสอน และนำผลการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน ผลงานนักเรียน ปีการศึกษา 2565 นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 จำนวน 18 รายการ ได้รับรางวัล 5 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง และรางวัลเข้าร่วมการแข่งขัน 4 รางวัล นักเรียนได้รับรางวัลชมเชย การแข่งขันประกวดวงดนตรีร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประกอบการแสดง นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดส้มตำลีลา ในงานวันเกษตรและเทคโนโลยีอีสาน ครั้งที่ 9 นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันราชมงคลสุรินทร์ อีสปอร์ต ROV ครั้งที่ 2 นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันตู้พันไม้สวยงาม นางสาวสุรภายิ่งเรงเริง และนางสาวนฤมลมณีศรี รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กีฬาจานร่อน ปีการศึกษา 2566 นายตีนหาสุข นางสาวสุรภายิ่งเรงเริง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันกีฬาจานร่อนอัลติเมทเยาวชนไทย นางสาวสุรภายิ่งเรงเริง ได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า MVP การแข่งขันกีฬาจานร่อนอัลติเมทเยาวชน เด็กชายอนุวัฒน์บุญชาติ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ในการแข่งขันเปตองเดี่ยวชาย รุ่นอายุ 15 ปี ในการแข่งนักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 จำนวน 14 รายการ ได้รับรางวัล 8 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง และเข้าร่วมการแข่งขัน 1 รางวัล นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดส้มตำลีลา ในงานวันเกษตรและเทคโนโลยีอีสาน ครั้งที่ 11 นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดส้มตำลีลา ในงานวันเกษตรและเทคโนโลยีอีสาน ครั้งที่ 11 นักเรียนได้รับรางวัลชมเชย การแข่งขันจัดตู้ปลาพันไม้สวยงาม ระดับมัธยมศึกษา ในงานเกษตรและเทคโนโลยีอีสาน นักเรียนเป็นวิทยากรอบรมพัฒนาทักษะเพื่ออาชีพ การจักสานไม้ไผ่พื้นฐาน ปีการศึกษา 2567 เด็กชายอนุวัฒน์บุญชาติ ชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเปตอง นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันสัปดาห์วิทยาศาสตร์ และสิรินธรวิชาการ นักเรียนรับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเต้นจิงโจ้ Fun for Fit แอโรบิกท้าฝัน นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 จำนวน 8 รายการ ได้รับรางวัล 6 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน และ 1 เหรียญทองแดง นางสาวสุรภายิ่งเรงเริง และนางสาวนฤมลมณีศรี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอันติเมตทีมผสม และอันติเมตทีมหญิง นางสาวสุรภายิ่งเรงเริง นางสาวนฤมลมณีศรี ผ่านการคัดเลือกเป็นนักกีฬาจานล่อน ตัวแทนจังหวัดสุรินทร์ นางสาวกนทิชายิ่งเรงเริง และเด็กหญิงสุธาสินีชนะค้า ร่วมแข่งขันการประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ เข้าร่วมการสอบแข่งขันความสามารถทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ ในกิจกรรมสุรเมทไซ English Contest โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ ขอบคุณค่ะ